ต้องบอกเลยว่าทำเอาคนไทยช็อกกันทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีคลิปเสียงของนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะครับที่ได้ถูกทางด้านของสมเด็จฮุนเซนนำมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับหลังจากที่ได้อัดเสียงเอาไว้ขณะที่คุยเจรจากันทางโทรศัพท์นะครับท่ามกลางความขัดแย้งในเรื่องของข้อพิพาทพื้นที่ชายแดนของไทยและก็กัมพูชานะครับซึ่งสำหรับประเด็นเรื่องของคลิปเสียงดังกล่าวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวเนื่องจากพบว่าช่วงหนึ่งในคลิปเสียงของนายกอุ๊งอิ๊งนะครับได้มีการพูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนนะครับว่าท่านฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อยเพราะว่าตอนนี้คนในประเทศไทยเขาไล่อิงไปเป็นนายกเขมรกันหมดแล้วตอนนี้รัฐบาลสั่นคลอนที่สุดแล้วตั้งแต่อิงเป็นนายกมาไม่อยากให้ไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคที่2ท่านจะเอาอะไรก็บอกมาได้เลยก่อนที่ต่อมานะครับทางด้านของสมเด็จฮุนเซนจะได้มีการปล่อยคลิปเสียงฉบับเต็มในเวลาต่อมานั่นเองครับ และต่อมาทางด้านของนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะครับก็ได้มีการออกมาแถลงเกี่ยวกับเรื่องของคลิปเสียงดังกล่าวนี้นะครับโดยได้ออกมาชี้แจงว่ายอมรับว่าคลิปเสียงดังกล่าวเราได้คุยกับสมเด็จฮุนเซนจริงซึ่งเป็นการพูดคุยกันเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งได้ทราบข้อมูลจากล่ามว่าสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาโกรธแม่ทัพภาคที่2ซึ่งเราได้คุยกับสมเด็จฮุนเซนว่าทั้งไทยและกัมพูชาเป็นคู่ขัดแย้งกันในตอนนั้นจึงได้มีการพูดคุยกันในลักษณะนี้ขออย่าถือสาโดยพยายามทำความเข้าใจในเรื่องที่สมเด็จฮุนเซนโกรธซึ่งการพูดคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ดังกล่าวเป็นการคุยกันแบบส่วนตัวซึ่งเรามองว่าไม่ควรจะนำมาเผยแพร่เพราะว่าเป็นเรื่องการเจรจาต่อรองกันซึ่งเรามีจุดหมายที่จะรักษาเอาไว้ซึ่งความสงบสุขและอธิปไตยของประเทศไทยจึงพูดคุยกันด้วยความนุ่มนวลและระหว่างที่พูดคุยกันไปได้สักครู่หนึ่งเราไม่แน่ใจว่าเรื่องไทม์ไลน์ของกองทัพเป็นอย่างไรเขาขอให้ประเทศไทยเปิดด่านจึงได้ตอบไปว่าได้และเสนอให้เปิดพร้อมกันแต่ว่าฝั่งกัมพูชาไม่ยอมซึ่งเราพยายามเจรจาอย่างละมุนละม่อมแต่ก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้จึงได้แจ้งไปว่าจะขอปรึกษากระทรวงกลาโหมก่อนให้คำตอบและหลังจากนั้นฝ่ายกัมพูชาก็ได้โพสต์ว่าจะปิดด่านทั้งหมดซึ่งประเด็นนี้เราคิดว่าไม่เหมือนที่คุยกันไว้ และนอกจากนี้ทางด้านนายกอุ๊งอิ๊งก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าเราพยายามพูดคุยกับฝ่ายกัมพูชาด้วยความใจเย็นต่อรองเพื่อให้เกิดสันติภาพและไม่เสียเลือดเสียเนื้อซึ่งเป็นความตั้งใจแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาได้ย้ำถึงแต่เรื่องของการเปิดด่านเพียงอย่างเดียวแต่เราก็ยังไม่ได้รับปากเพราะยังไม่ทราบความพร้อมของกองทัพจึงแจ้งไปว่าจะตอบกลับหลังการประชุมแต่ว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าสมเด็จฮุนเซนต้องการคะแนนนิยมในประเทศของตัวเองโดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรซึ่งการกระทำดังกล่าวอยู่ในสายตาของคนทั้งโลกที่จับตามองผู้นำสองคนที่พูดคุยกันแบบส่วนตัวแต่ว่ามีการอัดคลิปและปล่อยออกมาในลักษณะนี้ซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายไทยไม่ได้ปล่อยเพราะว่าจริงๆแล้วเราเจรจาเพื่อให้เกิดสันติภาพแต่ไม่ทราบว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สมเด็จฮุนเซนได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นส่วนกรณีที่บอกว่าอยู่คนละฝั่งกับแม่ทัพภาคที่2ทางด้านของนายกอิงได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเป็นเพียงแค่วิธีการเจรจาต่อรองหลังบ้านเพราะว่ารู้ว่าสมเด็จฮุนเซนไม่พอใจแม่ทัพภาคที่2เพื่อทำให้สถานการณ์คลี่คลายและต้องการสันติภาพพร้อมกับทิ้งท้ายอีกด้วยนะครับว่า ถ้าดิฉันเป็นฝ่ายตรงข้ามกับกองทัพจริงๆทำไมดิฉันต้องบอกว่ารอกองทัพคิดก่อน และล่าสุดนี้นะครับต้องบอกเลยว่ากลายเป็นกระแสฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์ของพลอากาศตรีสุรพลนวมวัฒน์นะครับอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับหรือว่า ICT โดยได้มีการโพสต์ผ่าน Facebook ระบุนะครับว่าสงครามในเงามืดปฏิบัติการปล่อยคลิปเสียงกับบทเรียนที่คนไทยต้องรู้เท่าทันโดยนายทหารที่ผ่านพื้นที่การรบจริงและอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรี ICT ผู้เคยปฏิบัติการข่าวสารในหลายพื้นที่ปฏิบัติการถ้าผมเป็นคุณฮุนเซนผมคงยิ้มออกแล้วตอนนี้เพราะว่าแผนสงครามจิตวิทยาที่วางเอาไว้กำลังได้ผลโดยที่คนไทยจำนวนไม่น้อยยังไม่รู้ตัวว่าตกเป็นเครื่องมือไปแล้วการปล่อยคลิปเสียงสนทนาระหว่างผู้นำสองประเทศไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ว่ามันคือปฏิบัติการทางจิตวิทยาเชิงรุกที่มีเป้าหมายเพื่อบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อผู้นำและทำให้ความมั่นคงของประเทศไทยปั่นป่วนจากภายในในฐานะที่เคยทำงานด้านนี้ผมจะบอกตรงนี้เลยว่าสงครามยุคนี้ไม่ได้ยิงกันด้วยกระสุนอย่างเดียวอีกต่อไปแต่ว่ายิงกันด้วยข้อมูลและความรู้สึกรวมถึงอารมณ์ของประชาชนประเด็นที่คนไทยต้องตื่นรู้เกมป่วนจากภายนอกได้ผลทันตา ยิ่งคนไทยแตกแยกกันเองเสียงเรียกร้องให้ยุบสภาหรือแม้แต่รัฐประหารยิ่งดังฮุนเซนก็ยิ่งขำเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือการทำให้ระบบการเมืองไทยเข้าสู่ภาวะสุญญากาศเพื่อให้เขาเล่นเกมต่อได้โดยไม่มีฝ่ายตรงข้ามในระดับรัฐการรัฐประหารเท่ากับกับดักทางการทูตประเทศใดก็ตามที่มีรัฐบาลทหารมักตกอยู่ในความยากลำบากทางการต่างประเทศมีตัวอย่างให้ดูและรับรู้ได้จริงในช่วงรัฐบาลคสช.ข้อตกลงความช่วยเหลือการสนับสนุนจากพันธมิตรจะถูกแขวนไว้ทั้งหมดและในจังหวะนั้นเขมรจะเดินหน้าเต็มกำลังบนเวทีโลกการรบเท่ากับเข้าทางอีกฝั่งอย่าลืมว่าฮุนเซนได้ฟ้องไทยต่อศาลโลกไปแล้วถ้ามีการปะทะเกิดขึ้นจริงศาลจะถือว่าไทยใช้กำลังและการตัดสินมักจะไม่เป็นธรรมต่อฝ่ายที่ใช้กำลังก่อน นี่คือบทเรียนจากเวทีโลกที่ผมเคยเห็นมาในหลายประเทศคลิปเสียงคือเครื่องมือปั่นประสาทอย่าเอามาตัดสินว่าใครขายชาติจากบทสนทนาที่ไม่ถึง 20 นาทีเพราะว่าคนทำงานด้านความมั่นคงจริงๆรู้ดีว่าการพูดคุยระหว่างผู้นำมันเต็มไปด้วยชั้นเชิงบางทีต้องยอมถอยเพื่อเอาชนะในอีกวันอย่าให้เขมรยิงประชาชนไทยด้วยข้อมูลและคนไทยเราหันไปยิงกันเองคนที่ปล่อยคลิปไม่ได้ต้องการแค่คนไทยโกรธนายกแต่ต้องการให้คนไทยทะเลาะกันเองแบ่งฝักแบ่งฝ่ายยิ่งคนไทยตีผู้นำของตัวเองเท่าไหร่ศัตรูก็ยิ่งเข้มแข็งขึ้นเท่านั้นวันนี้เราต้องถามตัวเองว่าเราจะให้ต่างชาติแทรกแซงและกำหนดอารมณ์เราได้ขนาดนี้เลยเหรอ บทสรุปจากความคิดเห็นของผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่มีประสบการณ์และเรียนรู้ในด้านนี้มาจากการฝึกร่วมผสมคอบราโกอยากจะขอกระตุกความคิดให้พวกเราคนไทยต้องมีสติทางยุทธศาสตร์ไม่ใช่แค่อารมณ์ทางการเมืองเราต้องปกป้องชาติไม่ใช่ด้วยอาวุธแต่ด้วยความเข้าใจและวุฒิภาวะถ้าศัตรูใช้ข้อมูลเป็นอาวุธเราต้องใช้ปัญญาเป็นเกราะอย่าเพิ่งรีบด่าผู้นำของเราเพราะคลิปเสียงไม่ใช่ภาพรวมของข้อตกลงมันคือช่วงหนึ่งของบทสนทนาที่ฝ่ายตรงข้ามตั้งใจเลือกมาให้เราฟังอย่าใจร้อนอย่าใจเบาถ้าเราแพ้สงครามข้อมูลเราอาจไม่ต้องรบเลยเราก็แพ้แล้วผมขอให้คนไทยตั้งสติและปกป้องประเทศของเราให้ได้จากสงครามที่ไม่มีเสียงปืนแต่รุนแรงยิ่งกว่าด้วยความเคารพจากคนที่เคยเห็นเลือดเนื้อความสูญเสียของประชาชนบนผืนดินของชาติอื่นที่ได้ไปทำหน้าที่ผู้สังเกตการทางทหารของ UN แต่ว่าทั้งนี้นะครับนอกจากนี้ในขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์คลิปของดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์นะครับหรือว่าจอห์นนี่มือปราบที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ในอีกมุมนะครับโดยกล่าวว่าสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศที่เคารพรักผมจอห์นนี่มือปราบคลิปนี้ผมฝากเรียนไปถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีผมฟังคลิปการเจรจากับสมเด็จฮุนเซนจบแล้วไม่มีท่าทีไหนที่นายกจะปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินประเทศไทยเลยมิหนำซ้ำยังมีคำพูดที่ว่าหากสมเด็จฮุนเซนต้องการอะไรจะจัดให้ผมมาพูดในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านท่านคือผู้บังคับบัญชาสูงสุดของผมในฐานะนายกรัฐมนตรีผู้บังคับบัญชาของผมหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านจะมีความคิดเห็นแตกต่างกับผมอย่างไรผมไม่ทราบแต่ว่าวันนี้ในฐานะที่ผมคือพลเมืองของประเทศไทยคนหนึ่งผมไม่พอใจท่านไม่มีท่าทีที่จะหวงแหนประเทศไทยท่านไม่มีท่าทีที่จะปกป้องอธิปไตยของไทยกับคำพูดที่บอกเอาไว้ว่าหากต้องการอะไรจะจัดการให้และมีหนำซ้ำยังบอกอีกว่านักรบชายชาติทหารแม่ทัพภาคที่2อยู่คนละฝั่งกับท่านในฐานะผมคือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านท่านไม่สมควรเป็นนายกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศที่เคารพรัก ผมจอห์นนี่มือปราบนะครับ คลิปนี้ผมฝากเรียนไปถึง นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ผมฟังคลิปในการเจรจากับสมเด็จฮุนเซน จนจบ ไม่มีท่าทีไหน ที่นายก จะปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินประเทศไทยเลย มีหนำซ้ำยังมีคำพูดที่ว่าหากสมเด็จฮุนเซน ต้องการอะไรจะจัดการให้ ผมมาพูดในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ท่านคือผู้บังคับบัญชาสูงสุด ของกับผมในฐานะนายกรัฐมนตรี ผู้บังคับบัญชาของผมหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านจะมีความคิดเห็นแตกต่างกับผมอย่างไรผมไม่ทราบแต่วันนี้ ในฐานะผมคือพลเมืองของประเทศไทยคนหนึ่ง ผมไม่พอใจ ท่านไม่มีท่าทีที่จะหวงแหนประเทศไทย ท่านไม่มีทีท่าที่จะปกป้องอธิปไตยของไทย กับคำพูดที่บอกไปว่า หากต้องการอะไร จะจัดการให้ และมีหนำซ้ำ ยังบอกว่า นักรบชายชาติทหารแม่ทัพภาค 2อยู่ฝั่งตรงข้ามกับท่าน ในฐานะผมคือผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ท่านไม่สมควรจะเป็นนายกครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหายาเสพติดปัญหาปากท้องหรือปัญหาความมั่นคงของประเทศ ท่านควรลาออกครับ นี่คือลูกน้องของท่านลูกน้องกระจอกกระจอกคนหนึ่งที่ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อราชบัลลังก์มาโดยตลอด มาวันนี้ได้ยินเสียงนี้คำพูดนี้และณเวลานี้มีหลักฐานยืนยันแล้วว่า มีรัฐมนตรีบางส่วนก็ไม่พึงพอใจในพฤติกรรมลักษณะนี้ในการเจรจาของท่านได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีมีผลวันที่ 19 มิถุนายนพรุ่งนี้ ส่วนตัวผมนะครับ ผมพูดในตามสิทธิรัฐธรรมนูญมาตรา 34 ที่กับผมมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นและที่สำคัญผมคือคนไทยเกิดใต้ร่มโพพระบรมโพธิสมภาร ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเกิดบนแผ่นดินนี้ประเทศสยามที่ทุกราชวงศ์ที่ทุกพระมหากษัตริย์ รักษาไว้ มาวันนี้ครับ ได้ยินแบบนี้ ในฐานะลูกน้องคนนี้ ใครก็ตามผู้บังคับบัญชาคนไหนก็ตามจะจวกผมจะลงโทษผมมึงลงโทษกูได้เลย กูพูดส่วนตัวกู กูรักแผ่นดินกูรักประเทศชาติกูรัก อธิปไตยของกู และบอกได้เลยครับ ทหาร ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนและประชาชนทั้งประเทศ เราอยู่ฝั่งเดียวกันกับทหารนะครับ ในฐานะผมเป็นผู้ใต้บัญชาของท่าน ท่านควรลาออกครับ ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับการเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้บังคับบัญชาของผม นี่พูดจากใจถึงแม้ว่าลูกน้องของท่านจะไม่มีใครออกมาพูดผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านคนไหนจะไม่มีใครออกมาพูดผมไม่สนแต่กูจะพูดเพราะกูไม่พอใจ ที่นายกของกูเป็นแบบนี้ ลาออกครับ คนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำตามนี้สวัสดีพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์